ไม่ได้ ดูคนอื่นเขาเล่นน่ะมันมันง่ายจังวะ ถูกไหมถูกไหมโอ้โห โอ้โหเหี้ยลูกซองแม่งเอาเรื่อง โอ้โหลูกซองแม่งนัดเดียวจอด เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเอ่อ Point Blank ในงบ ห้าสิบ บาทนะครับผม ตามที่ท่านผู้ชมขอผมมานะครับผมเนาะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมคนหนึ่งขอผมมาเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผม บอกว่าเล่นงบ ห้าสิบ บาทหน่อยครับ อ่า ไอเราก็เลยตอบเลยว่าได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่าจะซื้ออะไรบ้าง ซึ่งพี่แกก็คำนวณมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะว่าตัวละครวิกนะครับผมเนาะเป็นตัวละครวิกไอเทมสับเร็วเปลี่ยนกระสุนเร็วเกาะสิบเพิ่ม เอช พี สิบหมวกกระสุน damage นะครับแล้วก็ให้เป็นปืน ที เจ็ดเจ็ด แต่ว่าผมจะขอเปลี่ยนจากปืน ที เจ็ดเจ็ด เอาเป็นปืนอื่นละกันเพราะว่า ที เจ็ดเจ็ด ผมผมเล่นไปแล้วเออประเด็นนะไอ้ปืน ที เจ็ดเจ็ด ผมเล่นไปแล้วไงไม่งั้นมันมันมันก็จะซ้ำกันนะเออผมผมเล่นไปแล้วไงงั้นมันซ้ำกันอะ <laughs> เนาะเออซึ่งไอ้งบ ห้าสิบ บาทของเราเนี่ยก็จะมีตัวละครวิกด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวละครวิกเนี่ยเราเรามีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยไม่เป็นไรนะครับผมเราอาจจะเล่นเซตอื่นไปก่อนนะครับผมอาจจะเล่นเป็นเซตอื่นละกันเนาะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะเอาเซตไหนนะครับผมเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาบอกว่าไงบ้างตัวละครไอดอลบวกวิก เอช พี พันสาม วิก เอช พี ถ้าเอาวิก เอช พี ประเด็นผมมีอยู่แล้วไงถ้าวิก วิก เอช พี นี่นะประเด็นผมมีอยู่แล้วเออถ้าผมเอามันก็มีอยู่แล้วจะให้เป็นเลือดร้อยจะให้เป็นเลือดเลือดร้อยสามสองเหรออืมโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะซื้อตามงบที่เขากำหนดมาละกันเนาะพอดีว่าผมลืมนึกไปว่าเอ้ยผมน่าจะเอาเงินห้าสิบบาทเนี่ยไปเติมเป็นตัวตัวไก่เราก็เล่นในงบห้าสิบบาทดีกว่าพอดีผมลืมคิดไปไงเออผมเติมเข้ามาตัวหลักไปที่เราเลยว่าเอ้าไอ้ห่าเอ้ยตัวหลักเรามีของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบเฮ้ย <laughs> ตัวหลักกูมีของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลยว่าอ้าวชิบหายแล้วตัวหลักเรามีของอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเออเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มแรกที่ซื้อตัวละครวิกกันเลยกันนะครับเราจะซื้ออย่างละหนึ่งวันนะอย่างละหนึ่งวันเท่านั้นอย่างละหนึ่งวันอ๋อถ้าตัวละสี่ร้อยตัวละสี่ร้อยเนาะเรามีโอเคเรามีทั้งหมดแปดช่องแปดช่องนะครับผมเนาะ โอเค ตัวนี้ สี่ร้อย อืม อยากได้ตัวนี้มากกว่าเนาะ <laughs> ส่วนตัวชอบ ชอบสองตัวนี้มากกว่า <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เออ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่จะชอบสองตัวนี้มากกว่า โอเค งั้นเราซื้อเลยนะครับผม หนึ่งชิ้น โอเค สี่ร้อย cash แปดร้อย cash โอเค เนาะ โอเคครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น อะไรเอ่ย เป็นไอเทมสับเร็วเปลี่ยนกระสุนเร็ว ไอเทม โอ้โห กล่องเพียบเลยวะ เป็นไอเทมเปลี่ยนกระสุนเร็ว แล้วก็สับปืนเร็วนะครับ อ่ะ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า แล้วก็เอาเกาะสิบ แล้วก็เมกา เอช พี สิบ หัวกระสุน damage เอ้ยสิบอะ ไม่ใช่ <laughs> อย่างละหนึ่งวันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวดูนับดูก่อน ไอเทมสับเร็ว เปลี่ยนกระสุนเร็วไปแล้ว เกาะสิบไปแล้ว เอช พี ไปแล้ว หัวกระสุนไปแล้ว โอเคครับผม ไอเทมประมาณนี้ ส่วนปืนเนี่ย ผมขอเปลี่ยนจาก ที เจ็ดเจ็ด ละกันเนาะ เปลี่ยนจาก ที เจ็ดเจ็ด เอ่อ เป็น เป็นอะไรดีอะ เอ๊ะ คือ คือ ที เจ็ดเจ็ด ผมเล่นไปแล้วไง ประเด็น อืม เล่นปืนไหนดีวะ ที เจ็ด เล่นไปแล้ว เอา เอช เค ไหม อ่า เอช เค เอช เค ไหม มัน มันอาจจะเกินงบหน่อยนึงนะ เอช เค เท่าไหร่วะ เก้าร้อยยี่สิบห้า เออ แคสน่าจะเหลืออยู่มั้ง เก้าร้อยยี่สิบห้า ผมยังไม่ได้บวกนะว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ตัวละครวิก สี่ร้อย บวก สี่ร้อย นะครับผมเนาะ แล้วก็บวกไอเทมพวกนี้อีกเท่าไหร่เอ่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แคส บวกไปอีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบ แคส เอาถ้าสมมุติว่าเราบวกปืนไปด้วยเนาะ เอาบวกปืนไปหนึ่งวัน ปาบ มันจะเป็น สามพัน เนาะ เก้าร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวบวก เก้าร้อยยี่สิบห้า แคส นะครับผม โอ้ย ยัง ยังไม่เกินงบนะ ยังไม่เกินงบ เป็น สามพัน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แคส ก็เอา เขาบอกเป็นวิก เอช พี อ่ะ ไอ้ซึ่งวิก วิก เอช พี เรามีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะ เราก็จะซื้อเพิ่มไปอีกหนึ่งวันเนาะ แต่เราขอซื้อเทมพวกนี้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราซื้อวิกไปอีกหนึ่งวันนะครับผม วิกบวกไปอีกห้าร้อย ห้าร้อยแคสนะครับผม โอเค ได้งบออกมาแล้ว โอเคครับผม ซื้อเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด โอเคครับ ไอเทมตอนนี้เราครบแล้วครับ เราเล่นตามงบ ห้าสิบ บาทนะครับผมเนาะท่านผู้ชมขอมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยก็ผมก็ซื้อไอเทมตามงบ ห้าสิบ บาทไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเอ่อมีไอเทมสับเร็วเปลี่ยนกระสุนเร็วเกาะสิบเมกาพีสิบหัวกระสุน damage ตัวละครก็เป็นวิกเป็นวิกเพิ่ม เอช พี ก็จะเป็น Apple นะแล้วก็ตัวละครวิกอย่างละหนึ่งวันหนึ่งวันตัวไอเทมก็จะเป็น เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด โบนะครับผม คือคือขอเปลี่ยนอะ เพราะว่าเอ่อไอที่เจ็ดเจ็ดผมผมเล่นไปแล้ว โอเคผมวันนี้เดี๋ยวเราเล่นด้วยงบห้าสิบบาทเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นห้องกันดีกว่าเนาะส่วนฉายาที่ใส่ก็จะเป็นคุมสี่นะครับสำหรับปืน เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ของเรานะครับผมขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ามาแล้วมาแล้ว เราอยู่กันในห้อง เอ่อ Death Match นะครับเราอยู่กันในด่าน Burning Hall ของเรานะครับผมนะโอเคตอนนี้ของเราตัวละครที่เลือดร้อยสามสิบสองนะเลือดร้อยสามสิบสองเลือดร้อยสามสิบสอง เจ้าเลยเลือดร้อยสามสิบสองนะครับผมแล้วก็ใช้ปืน เอช เค สี่เจ็ด Bolt นะครับผมหรือว่า เอช เค สี่เจ็ด สายฟ้านะครับออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะ โอเคผมวันนี้เราก็เล่นตามงบห้าสิบบาทนะครับผมเนาะ สำหรับงบห้าสิบบาทเนี่ยก็จะได้ตัวเต็มหนึ่งวันนะครับผมเนาะ ตัวเต็ม ตัวเต็มหนึ่งวันด้วยงบห้าสิบบาทนะครับ ไอ้เชี่ยแตกกู ดูคนยิงได้ไม่ใช่นะมาดูคนโดนยิงนะ อุ้ย โอ้โดนลาดว่ะอะไรวะ อะไรเนี่ย จริงไม่อยากเล่นด่านนี้เลย ทำไมอะเหรอยิงใครไม่ได้ ดูคนอื่นเขาเล่นทำไมมันง่ายจังวะถูกไหมถูกไหมโอ้โห โอ้โหเหี้ยลูกซองแม่งเอาเรื่อง เฮ้ยใครวะ โอ้ โดนล้าทีละ น่าจะต้องหาจุดแคมป์เอาอีกแล้วมั้งเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่นในงบอะไรก็สามารถบอกแล้วก็กำหนดมาได้เลยนะครับผมเนาะแต่ขอเป็นงบอย่าแพงมากนะครับ <laughs> เออแพงมากผมผมถ้าแพงมากผมผมก็มีตังค์นะครับผม โอเคได้หนึ่งตัว เพราะว่าผมทำ YouTube ถามว่าได้เงินไหมมันตอนนี้มันยังไม่ได้นะครับ <laughs> ยอดมันยังไม่ถึงยอดมันยังไม่ถึง <laughs> ยอดขั้นต่ำมันคือ สามพัน เนี่ยผมกำลังได้สี่ร้อยกว่าบาทเองนะ โอ้จริงๆอยากได้ด่านเทน Training Camp มากกว่านะไม่ค่อยอยากได้ด่านนี้เท่าไหร่ ดีนะที่ทีน้ำเงินเราเป็นต่อครับสำหรับรอบนี้ โดน <laughs> จริงก็อยากเล่นกลเบานั่นแหละนะ แต่ว่าเมื่อวานเล่นเจ็ดเจ็ดไปแล้วไง ไม่งั้นมันจะซ้ำจำเจ เปลี่ยนมุมก็ได้วะ มันไม่มีใครมาให้เรายิงเลย ขอใส่สุดนะ โอ้โห ลูกซองแม่งนัดเดียวจอด ซองก็เอาเรื่องนะครับ โดน เวลาไปละ โอเคตายไป ไปไปลบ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  แตกไป โอ้โห หน้าแม่งเด้งว่ะลูกซอง หน้ามันเด้งหน้ามันเด้งลูกซอง โอ้โห เจ็ดเจ็ดเก็บเรียบว่ะ ทีเจ็ดเจ็ดที่แกเก็บเรียบว่ะ หวานเจี๊ยบเลยอะ เอาระเบิดควันไปไม่มีอะไรหรอกปลาเหมือนกันนะ อืมอัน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 นี้อันนี้ของจริง โอ้โห มันก็เกิดจังหวะเราเข้าพอดีเนาะ ไม่ทันว่ะ เอาระเบิดไประเบิดไประเบิดไปลบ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  จบเกมว่ะ โอเคผมตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ในด่าน Training Camp นะครับผมเนาะเนี่ยผมอยากเล่นด่านนี้มากกว่า คนเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่วะ โอ้โหมันมีแต่คนเล่นทีเจ็ดเจ็ดกันอะ มันน่าจะมีปืนแก้ทางปืนทีเจ็ดเจ็ดเนาะเออ ออกมาอีกสักกระบอกก็ได้เอามาแก้ทางทีเจ็ดเจ็ดอะ โอ้โหยิงผมเกือบตายอะ เหลือเก้าโอ้โห พี่ พี่กลเบาน่ะ เออพี่ปืนกลเบาอะนะ มึงยิงกูโหดจังวะเพื่อน โอ้ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนว่ะแม่งยิงกูหัวแตกเลย นี่แหละคือความโกงแล้วก็เกรียนของทีเจ็ดเจ็ดนะครับ ไปไหนแล้ววะ มันอยู่มุมนี้นะ เฮ้ย ตายคู่ใช่ไหมตายคู่ใช่ไหมไอ้ชิกลัวเพื่อน ผมกลัวว่ะ โอเคตายไป <laughs> หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาต้องมาเล่นเราแน่ เป็นมุมเป็นมุม เฮ้ย มันไม่เข้าอ่ะมันไกลเกินมันไม่เข้า ปืนเราถ้าอยู่ในระยะไกลกระสุนก็กระจายอยู่นะอุ้ย บาเลตใช่ไหมบาเลตใช่ไหม อุ้ยอืมไอ้เหี้ยหัวแตกเลยกู นี่มากันตอนไหนวะ พี่มากันตอนไหน มากันตอนไหน ตายเกิดแล้วโอเคแล้วเราตั้งแคมป์ของเราเหมือนเดิม ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ โอ้โห ใส่กระสุนใส่กระสุน เดี๋ยวหัวแตกมาแล้วเนี่ย หนักว่าแล้ว ว่าแล้วว่าหัวคุณต้องแตก โถ่เอ้ย ทีเจ็ดเจ็ด ปืนเทพเจ้าเลยที่ อะไรเนี่ย อะไร ทีเจ็ดเจ็ดปืนแม่งเกรียนไอ้สัส โถ่เอ้ย อะไรเนี่ย อะไร อะไรกูจะเล่นกากปืนนี้เพื่อน ยิงไม่ทันวะ แตก เฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้วไง โอเคไม่มีใครเห็น
Triple kill. Chain killer. Red team win.
โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย